ล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาว หลอกลวงคนนับพันไปเที่ยวญี่ปุ่นฟรี กินของเสียจากร่างกายเพื่อรักษาโรค ปล่อยแก๊สพิษซาริน ผู้เสียชีวิต สิบสาม คน เราจะเห็นจุดร่วมที่น่าตกใจครับ การใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือควบคุม การสร้างชุมชนที่แปลกแยก และการมอบคำสัญญาถึงชีวิตที่ดีกว่า คดีแรกที่เราต้องพูดถึงคือเณรแอร์ครับ จอมขมังเวทที่โด่งดังที่สุดในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ เขาอ้างว่ามีวิชาอาคมไสยศาสตร์ แต่เบื้องหลังคือการหลอกลวง และการล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวจำนวนมากครับ โดยใช้ความเชื่อมาบังหน้า ซึ่งความเสียหายที่อาจจะเกิดอยู่กับพวกเธอไปตลอดชีวิตครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดกรณีของหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลชายที่อ้างตนว่าเป็นพระบิดาของทุกศาสนาครับ และให้ลูกศิษย์กินของเสียจากร่างกายเพื่อรักษาโรค แต่มันคือความเสียหายต่อสุขภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ที่หลงเชื่อ และในยุคปัจจุบันที่โซเชียลมีเดียมีบทบาทสูง ชื่อของหมอบีทูตสื่อวิญญาณคงเป็นที่รู้จักกันดีครับ จากการอ้างว่าเป็นทูตสื่อสารกับวิญญาณได้ แต่ล่าสุดครับ ประเด็นการเปิดรับบริจาคเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตถึงยอดบริจาคที่สูงถึง แปด หลัก และความโปร่งใสในการบริหารจัดการ ทำไมคนถึงเชื่อ ผู้วิเศษเหล่านี้มักจะเข้ามาในช่วงเวลานี้พอดีครับ ปรากฏการณ์นี้สะท้อนว่าตราบใดที่มนุษย์ยังมีความทุกข์ความกลัว และความไม่แน่ใจในชีวิต ช่องว่างทางจิตใจเหล่านี้พร้อมจะถูกเติมเต็มด้วยความหวังเสมอ ไม่ว่าจะมาจากแหล่งใดก็ตาม ดังนั้นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าการไปตัดสินความเชื่อของใคร แต่คือการหันกลับมาสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองครับ